ดาวพฤหัสบดีย้ายลัคนาราศีธนูรวยหนักมาก สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูผู้ที่สนใจและท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวา คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวใหญ่ย้ายราศีจะส่งผลเช่นไร โดยใช้โหราศาสตร์ไทยจึงดูได้ทั้งราศีเกิดและลัคนา แต่ถ้าท่านใดฟังราศีเกิดแล้วยังไม่ตรง แนะนำมาฟังลัคนาจะแม่นยำกว่า และอยากรู้ลัคนายินดีผูกดวงวางลัคนาให้ฟรี เพียงบอกวันเดือน ปีพศเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดที่ชัดเจนใต้คลิปนี้เท่านั้นจะผูกดวงให้ฟรี และไปฟังลัคนาของท่านกันได้เลยครับ และฝากกดติดตามกดกระดิ่งและแชร์ไปยัง Facebook หรือโลกโซเชียลของท่าน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ดาวพฤหัสบดีครับ จะย้ายราศีนะครับ มาสู่ราศีมังกรนะครับ ในวันที่ 28 เดือน กันยายนครับ และเดินหน้าในวันที่ 27 ตุลาคม และจะย้ายกลับไปราศีกุมอีกทีในวันที่ 8 พฤศจิกายนครับ เพราะฉะนั้นเรามีเวลาเดือนกว่าๆหรือ 40 วันนะครับ ตรงนี้ แล้วเราจะดูทุกเรื่องเลยนะครับ การเงินการงานโชคลาภความรักบริวารลูกสุขภาพและเลขนำโชคนะครับ จากนั้นเรามาเริ่มที่การเงินเลยนะครับ ก็ต้องบอกข่าวดีกันเลยนะครับ นะเพราะดาวพฤหัสบดีคือดาวตัวเรานะครับ ไปลอยอยู่ในเรือนการเงินนะครับ อยู่ถึง 40 วันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องขยันลุยทำให้เต็มที่ถึงแม้ว่าเราจะต้องเหนื่อยอึดถึกทนก็ทำไปเลยครับ เพราะจะได้เงินอย่างแน่นอนนะครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับ เป็นดาวที่ต้องใช้ความรู้สติปัญญาความสามารถนะครับ แต่ด้วยดาวเป็นนิจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องประยุกต์ advance ต่อยอดอาจจะไม่ได้ใช้ตรงๆนะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องมีแผน 1 แผน 2 แผน 3 มีซิกแซกกันบ้างนะครับ ตรงนี้นะเมื่อรู้ตามนี้ก็ไปลงมือทำได้เลยครับ อาจจะไม่ได้ใช้ตรงๆเหมือนที่เคยมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ หาแผนสำรองทำไปด้วยเลยนะครับ บวกกับดาวพฤหัสบดีเจอดาวเสาร์เป็นคู่การเปลี่ยนแปลงครับ ถ้าช่วงเวลานี้มีเกณฑ์จะปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับ ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เพราะอยู่ในเรือนการเงินเปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วรวยครับ นะหรือบางครั้งก็จะเปลี่ยนโต๊ะทำงานจัดโต๊ะทำงานใหม่ เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใหม่รับทรัพย์รับโชคอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ การเงินนั้นจะได้มาจากตัวเรานั่นเองนะครับ เพราะดาวพฤหัสคือดาวประจำตัวเรา แล้ว2ครับก็คือได้มาจากครอบครัว มีมุมนะครับที่จะคุยกับ พ่อแม่ญาติพี่น้องกันมากขึ้นนะครับ แล้วนำมาซึ่งการเงินก็อาจจะให้มรดกก็อาจจะให้ที่ดินอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือบางคนก็จะได้บ้านได้รถนะครับ ในจังหวะนี้นะ แต่ดูแล้วก็จะเป็นมือสองก็ได้นะครับ แบบนี้ หรือบางคนทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับ 40 วันนี้พยายาม ขยันลุยทำให้เต็มที่ครับ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองครับ นะเพราะฉะนั้นบอกเลยครับรวยหนักมากจริงๆครับเพราะมีดาวใหญ่ๆครับดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ครับไปรออยู่ในเรือนการเงินนะต่อให้จะยากจะเย็นสักแค่ไหนนะจะช้าสักเพียงใดได้แน่นอนนะไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดีนะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ครับท่านจะเมตตาอุปถัมภ์ให้โชคให้ลาภให้เงินให้ทองเรานะครับตรงนี้หรืองานเก่าๆอะไรเก่าๆปัดฝุ่นมาทำใหม่อีกได้อีกนะครับในช่วงเวลานี้ก็จะทำให้เราได้เงินได้ทองอย่างแน่นอนครับ ต่อมาเรื่องการงานครับ แน่นอนครับเมื่อเราได้เงินก็ต้องมาได้มาจากการงานที่ดีครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ครับการงานนะครับก็จะเรียกว่าเป็นในทิศทางที่เราต้องการเพียงแต่ว่าลักษณะการทำงานอาจจะต้องมีรูปแบบใหม่ในการทำมากขึ้นนั่นเองนะครับ นะและที่สำคัญก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนี่ถ้าใครจะเปลี่ยนงานในจังหวะนี้นะครับบอกเลยครับว่าได้อย่างแน่นอนนะครับนะหรือใครทำธุรกิจอยู่นะครับก็เป็นจังหวะที่จะลงทุนขยับขยายได้ในช่วงเวลานี้เลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็วางแผนดีๆได้เลยนะเพราะดาวพฤหัสบดีอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นดาวที่ค่อนข้างละเอียดและก็ต้องวางแผนเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็วางแผนในการทำงานให้ดีได้เลยครับจังหวะนี้การงานจะเดินหน้าเต็มที่ครับผม เรื่องโชคลาภครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ได้ตรงๆนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปลอยอยู่ในเรือนการเงินนะครับแต่ก็ เรียกว่าได้อ้อมๆก็ได้นะอาจจะเป็นเลขเรา อายุเรานะครับเป็นเลขนำโชคอะไรอย่างนี้นะครับหรือเลขบ้านเลขรถครับ <laughs> มีเกณฑ์จะออกอีกในช่วง28 กันยาถึง8 พฤศจิกายนนี้ครับเพราะฉะนั้นใครมีดวงก็ เสี่ยงได้เลยนะครับต้องดูพื้นดวงของท่านด้วยนะหรือไม่ก็เรียกว่าโชคจากต่างประเทศนะใครเสี่ยงโชคกับต่างประเทศมีเกณฑ์จะถูกเยอะขึ้นครับในช่วงเวลานี้นะเพราะว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยโดดเด่นเรื่องต่างประเทศครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเที่ยวฮานอยลาวกัมพูชามาเลอะไรเงี้ยไม่แน่ครับมีมุมที่จะถูกมากขึ้นก็ได้ครับ นะเรื่องโชคลาภนะครับ ต่อมาครับ เรื่องความรักครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าดาวที่ไปทำมุมร้ายๆในเรื่องความรักเราเนี่ยก็ได้ย้ายออกไปแล้วนะบวกกับดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยแสดงว่าความรักตรงนี้นะถ้าจะมีใครคนใหม่อะไรเข้ามาเนี่ยดูแล้วจะต้องเรียกว่าสัมพันธ์กับการเงินเราด้วยนะมาเสริมเราแน่นอนนะถ้าใครมาแล้วทำให้เราเสียเงินอันนั้นอาจจะต้องตัดช้อยออกไปก่อนแต่ถ้าใครมาแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอันนี้รับพิจารณาได้เลยนะครับสำหรับคนโสดใครมีคู่แล้วนะครับก็จะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นครับประคับประคองดูแลกันไปช่วยกันทำมาหากินครับจะทำให้เราได้เงินได้ทองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ บริวารและลูกเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้มีดาวร้ายๆมาทำมุมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกว่าเราจะสามารถที่จะมีปัญญานะครับ ไปเรียก create งานให้ลูกน้องก็ได้แล้วลูกน้องก็ทำงานนี้ได้เป็นอย่างดีแล้วก็เรียกว่าประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองครับถ้าเป็นลูกเราก็เรียกว่าลูกเราก็จะเรียกว่าเชื่อฟังเรามากขึ้นนะครับหรือลูกมีส่วนช่วยทำให้เราได้เงินอะไรแบบนี้นะครับได้เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องสุขภาพครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ยังต้องดูแลนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดียังเดินพักองศามี เจ็บไข้ได้ป่วยมีโรคประจำตัวโรคเก่ากำเริบได้ง่ายนะครับนะแล้วก็ยังโคจรเป็นนิจอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับโดยเฉพาะโรคเก่าๆโรคกระดูกโรคระบบประสาทอะไรอย่างนี้นะครับดูแลด้วยนะครับ และเลขนำโชคอื่นๆครับโอ้โดดเด่นมาเลยครับเห็นไหมครับเลขอะไรครับเลข5กับเลข7ครับ นะอันนี้เป็นเลขนำโชคนะแต่ก็ฝากบอกด้วยว่าดาวตัวเองเป็นนิดเนี่ยเวลาจะได้อะไรบางทีมันต้องซิกแซกซิกแซกในที่นี้ของผมก็คือ ต้องกลับด้วยนะครับ5 7 7 5อะไรแบบนี้นะครับ5 6 4 7อะไรอย่างเงี้ยนะครับกลับหน้ากลับหลังอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีมุมที่จะ ถูกได้มากขึ้นนะครับตรงนี้นี่คือเลขนำโชคนะครับบอกได้เลยว่า จะรวยหนักมากจริงๆครับแค่40วันนะเพราะนั้นตรงนี้โกยให้เต็มที่เลยนะครับขยันให้สุดๆไปเลยนะครับ และพยายามหมั่นสวดมนต์ไหว้พระพระปางสมาธิไม่ว่าจะเป็น พระหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อพุทธชินราชพระแก้วมรกตหรือ พระเศรษฐีนวโกฏเลยนะครับอันนี้แนะนำเลย เพราะว่าท่านคือจะส่งเสริมในเรื่องการเงินหรือท่องคาถาเงินล้านบ่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมไปไหว้พระเสาทรงเสือนะครับที่วัดเจ้าอามหรือ บูชาพญานาคครับทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับท่านพญานาคทุกหมู่ทุกเหล่าเลยนะครับก็จะดีมากๆเลยจะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองได้อย่างแน่นอนเลยนะครับตรงนี้ และนี่คือคำทำนายจากหลักคัมภีร์ทางโหราศาสตร์ในแบบอาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนครับถ้าได้ฟังแล้วนะครับถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามครับและกดกระดิ่ง แบบนี้ด้วยนะครับทั้งหมดเลยนะครับเพราะนี่ครับจะไปให้ฟังก่อนเลยล่วงหน้าเลยครับก็รู้ก่อนรวยก่อนครับเห็นไหมครับบอกว่าจะรวยเนี่ยทำเลยนะครับหรือถ้ามีปัญหาก็บอกทางแก้ก็รอดก่อนครับกดติดตามได้เลยครับ และถ้าสนใจดูดวงของท่านนะครับแบบเจาะลึกเลยนะครับเพราะดูดวงแม่นๆนะครับต้องดูทั้งดาวเดิมนะครับบวกดาวจรครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะวางแผนได้หมดเลยนะครับและจะต้องถามว่าดูแล้วได้อะไรบ้างทำยังไงบ้างตามนี้ได้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง add ไลน์ @greattewa65 นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็ add ไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับ อาจารย์เกรทเทวา